วันนี้ผมจะมารีวิวฟิลเตอร์ที่ใช้ Protect หน้าเลนส์นะครับ HOYA HD Nano Mark ทู คือผมไปซื้อเลนส์ตัวท็อปมาก็คือ Sony FE ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม แล้วผมก็เลยมาหาว่า เอ๊ะ ฟิลเตอร์ตัวไหนที่มันเหมาะสมกับเลนส์เกรดโปรแบบนี้ เพื่อให้ลดทอนคุณภาพของภาพน้อยที่สุด และยังต้อง Protect หน้าเลนส์แสนแพงตัวนี้ให้ได้ด้วย ผมหาไปหามา ผมมาลงตัวที่ตัวนี้ HOYA HD Nano Mark ทู ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ HOYA เลยนะครับ มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อย่างแรกมันเคลือบนาโนแบบแข็งพิเศษ สามสิบสอง ชั้น ซึ่งมันจะทนต่อแรงขีดข่วน การเคลือบหนาขนาดนี้ถือว่าใช้งานได้ ถัดไปฟีเจอร์มันก็คือต้องเช็ดง่าย เพราะว่าเวลาที่ผมใช้งานเลนส์เนี่ย ผมอาจจะไปโดนละอองน้ำไปโดนมือตัวเองเนี่ยกดเข้าไป มันต้องเช็ดได้ และต้องใช้เสื้อของผมเนี่ยต้องสามารถทนทานผ้าแบบนี้ได้ ที่ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเลนส์ทิชชู่เท่านั้น เพราะว่าเวลาไปถ่ายรูปจริงๆเนี่ยคุณไม่มีเวลาที่จะมานั่งหยิบเลนส์ทิชชู่มาเช็ด ผมก็เอาเสื้อผมเช็ดไปเลย เพราะงั้น หนึ่ง ต้องเช็ดง่าย สอง ต้องทนต่อรอยขีดข่วน เพราะว่านี่เป็นเสื้อยืดไม่ใช่ผ้าที่สำหรับการเช็ดเลนส์ซึ่งมันไปเข้ากับฟีเจอร์ตัวถัดไปฮะ คือเขาบอกว่าเคลือบพื้นผิวแข็ง ultra แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนทานต่อรอยขีดข่วน อืม ตรงนี้แหละที่ผมชอบ มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น สี่ เท่าเมื่อเทียบกับออปติกทั่วไป ตัวกระจกคุณภาพสูง ตัดแสง ยู วี ได้ดี แล้วก็ตัวขอบมีความบางทำจากอลูมิเนียมเพื่อความทนทาน อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ของฟิลเตอร์ที่ผมหา ซึ่งมันมาลงตัวที่ตัวนี้ฮะ HOYA Nano HD Mark ทู ผมติดอยู่กับเลนส์ FE ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันใกล้ๆดีกว่านะฮะว่าถ้าผมหยดน้ำลงไปมันจะเป็นยังไง น้ำมันจะเป็นคล้ายๆเป็นเม็ดเนี้ย มันจะลื่นๆ เห็นไหม แล้วสุดท้ายนะ คุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเช็ดมันด้วยซ้ำ แต่คุณใช้วิธีแบบนี้ ก็จะเหลือหยดน้ำนิดหน่อย ผ้ามาเช็ดหรือเอาเลนส์ทิชชู่เช็ด เดี๋ยวผมจะลองทำรอยด้วยนิ้วมือดูนะฮะ ป๊าบ เนี่ยผมพยายามทำรอยด้วยนิ้วมือแบบนี้ เอามือไปจับ ในความเป็นจริงเนี่ยเวลาผมใช้งานจริงเนี่ยผมก็เช็ดแบบนี้ เอาเสื้อยืดตัวเองเนี่ยเช็ดเรียบร้อยแล้วก็โอเคนะครับ เนี่ยผมก็ลองส่องส่องสะท้อนกับไฟดูก็ไม่ได้เป็นอะไร ส่วนเรื่องของการติดเข้าไปที่หน้าเลนส์เนี่ย ขอบความบางประมาณนี้เลย HOYA HD Nano Mark ทู Made in Japan จากที่คุณเห็นไปนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกตัวฟิลเตอร์ HOYA HD Nano Mark ทู มาเป็นฟิลเตอร์ที่ติดกับเลนส์ FE ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม ของผม ถ้าใครอยากซื้อ HOYA Nano HD Mark ทู สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line My Shop เจ ดี Central TikTok ก็สามารถ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ